ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ถ้าทั้งหกสิบเมตรจะตามล่าคุณที่บ้านช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับ อ้า อายาไม่เอาขอยอมผมขอร้องล่ะฮะคุณหาผมไม่เจอหรอกฮะ
อ้าวหาย หายไปแล้ว
คุณหาผมไม่เจอหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอยอมผมขอร้องล่ะขอยอมมาจากเขียวยะไงล่ะฮ่าฮ่าอ้าอ้า บอกเลยผมบอกเลยเก้าอี้ที่ผมทำมาจุ๊บมาดีผมทำจุ๊บมาดีเลยนะโอ้ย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 
แฟนคลับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับที่ผมไซโคเมทีเคียคุงลาเฟลแล้วก็ไฟโลนะครับอยู่เกมของ Minecraft นะครับวันนี้ก็จะมาซ่อนแอบในโลกของบล็อกน้ำเพื่อดีจากท่านหกสิบเมตรเลยนะผมนะครับ นะครับผมก็ใครชอบคลิปซ่อนแอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระทืบไลค์ด้วยกันนะครับโอเคทุกคนมาสุ่มกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนแรกกันนะครับทุกคนสุ่มเลยนะหนึ่งสองสามไซโค โอเคมาเลยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เร็ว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 
เก้าสิบ
ทุกคนอย่าลืม
เอ้า
กินด้วยนะทุกคน
ฉันลืมเกมรูเออเดี๋ยววินาทีขอข้ามวินาทีเลย หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไปเลยไปเลยไปเลย
เลยเหรอ
ไปเลยใช่กดไปเลยมันคือการ teleport ยังไงล่ะ
โอเคกดมาแล้ว
เปลี่ยน skin ด้วยพี่เปลี่ยน skin ด้วย
รู้รู้ละ
อ่า
โอเคครับไปได้เร็วๆเปลี่ยน
เรียบร้อย
skin ด้วยทุกคนอย่าลืมเปลี่ยน skin ครับไปเร็วเร็วตามแล้วนะหนึ่งสองสามสี่โอเคสี่ทีจะเวลาแล้วทุกคนครับมาเริ่มไล่ล่าเลยแล้วกันนะครับเมทีอย่าลืมนะเมทีก็คือว่าสมมุติถ้าใครตายคนแรกเนี่ยคนนั้นจะเป็นฆาตกรนะครับทุกคนต้องมาช่วยผมหานะครับแค่คนเดียวเท่านั้นของตาแรกนะทุกๆตาแรก
โอเค
เขาจะมาที
ไหน
หัวติดข้างหลังอ่ะ
อะไรเฮ้ยทุกคนมี
เอามาเข้ามาสอง
มีไททันหกสิบเมตรอยู่ข้างบนด้วยเฮ้ยพวกแกอยู่ไหนกันอ่ะโอ้แบบโคตรยาก
ไปแล้ว
อยู่ไหนกันเดี๋ยวปรับนี่ก่อนปรับเป็น normal แล้วกันนะเพื่อผมจะได้ตีง่ายๆนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันนะโอ้ ดูดิมีแต่คนเงียบๆเดี๋ยว ไอตัวข้างบนที่มันเดินไปเดินมาอะไรอะไรใครเข้ามากินอะไรฮะ
ไปทำอะไรวะ
ขอสั่งพี่รุ่นอ่ะสไตล์การแอบของน้องเนี่ยนะมันต้องเป็น เอ บี ซี แน่นอนนะสไตล์การแอบของปาราเฟลนะเฮ้เฮ้ไม่มีใครจะใบ้ฉันเลยเออนะ
อ่ะ
นะ
จ้าไปไหน
ดูดีๆผมขอดูก่อนนะผมใช้ตาทิพย์ในการดูก่อนเฮ้ย
คนมันจะเนียน
ใช่เปล่าวะไม่น่าใช่คุณมันจะเนียนยังไงมันก็เนียนนะผมจริงเลยนะเฮ้ยผมไปแล้วหนึ่งทีผมไม่เจอใครเลย เฮ้ยตาแรกของในบริษัทที่ผมไม่เคยเจอใครเลยนะไม่ใช่เปล่าวะไม่น่าใช่เฮ้ยถามจริงพวกคุณจะไม่พวกคุณจะแบบไม่จะออกมาเดินเล่นกันเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีเศษมีคนจุดพลุมีคนวางพลุตรงนี้ทิ้งไว้แสดงว่าชัดเจนใครเนี่ยมาดิ
เนียนมาก เนียนมาก
ไม่ใช่ผม
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ไปไหน
อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
อ่ะ
ได้ข่าวได้ข่าวแกวางพลุเหรอจ๊ะ
อ่าอ่าไอ้ไม่ไอ้
อาจารย์ติดใครอ่ะอาจารย์ติดใครอาจารย์หลบนี่นิ่งเรียบร้อยตายคนแรกอาจารย์แกแกวางพลุไว้เออหนึ่งอันนะหนึ่งกองอ่ะ
ผม
อ่ะอาจารย์บอกมาดิว่าคนที่แอบ
ไม่ใช่ผม
ทีทีทีทำอะไรชั้นสองอ่ะ
อ่ามีเดอทีอ่า ใช่ปะใช่ปะใช่ปะไม่น่าใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะเอออะไรขึ้นอ่ะ
อาจารย์บอกมาดิมีคนแอบใกล้ๆแกหรือเปล่าต้องจ้าต้องจ้าฮะมีเออจ้ามาเร็วมาพี่เร็ว
เอ๊ะ
ชั้นสองทีชั้นสอง
ตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งทีสี่สิบวิทุกคนครับเลยประมาณสองทีกว่ามีคนแอบในนี้ปะเนี่ยแอบก่อนหาน้ำก่อน เฮ้ยตกใจอาจารย์ไม่มีคนมีเปล่าวะเช็คดีฮะนี่เปล่าวะไม่ใช่อาจารย์ไม่มีเราหายากมากทำไมหายากจังตอนนี้ผ่านไป
เฮ้ยที่อะไร
โอ้ใครท
แล้วสองทีทุกคนนี่ไม่น่าใช่ เฮ้ยตัวนี้บอกว่านี่
คุณคุณคุณแซมเขาขึ้นไปชั้นสองอ่ะทางขวา
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะครับผมเชื่อคุณได้เออฮะ
ำเฮ้ย
ใช่ดีมันมีคนเอาพูดไว้ข้างหลังด้วย
มินาทีมินาทีนายไม่ได้เก็บของชิ้นแรกหรือเปล่า
ไอ้ยกูยิงใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนกินอาหารนะจ้ามีคนกินอาหารมีคนกินอาหารนะจ้ามีคนกินอาหารข้าเห็นข้าเห็น นี่ไงเรียบร้อยลาเฟลเรียบร้อยลาเฟลตาย ฉันว่าอะไรจะได้เป็นคนกินอาหารแถวนี้ จ้ายิงดิถ้าตรงไหนไม่รู้ธนูติดตัวนั้นตัวนั้นตัวจริงไหนวะ เอ้วินาทีนี่ถือว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้จ้าข้าเห็นอะไรโผล่แถวนี้นะเมื่อกี้น่ะ ไปไหนวะ
เฮ้ย
ไปไหนวะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยคนเนียนอ่ะคุณเขียวยาแน่เลย
จ้า
What
ใช่วะ รู้ข้าก่อนช้าเมื่อกี้มันมีคนแบบ
อ๋อพี่พี่พี่
<laughs> ข้าเห็นแล้วปากเงียบปากเงียบไว้เงียบไว้ เฮ้ย ไปไหนวะไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเคียวยาเดี๋ยวเมื่อกี้ข้าเห็นมีคนเอาพูไว้ข้างหลังอยู่ไหนวะ
เอา
มีคนเอาพูไอ้จ้ามันอยู่ทางนี้ไหมเป็นทีอะ
เอา เฮ้ยเจอแล้วอยู่เจอแล้วเจอ
ไหนไหนไหนเจ้าเลยหนึ่งทีเลยหนึ่งทีเจ้าเลยหนึ่งทีเจ้าพี่เจอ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 มันเอาพูไว้ข้างหลังพี่ทีเอาพูไว้ข้างหลัง
หัว
จุกไอ้จุกจุกจุก
ว่าน่าว่าน่าพี่ทีข้าจะเกี่ยวแกพี่ที
จุกจุกว่ะ
มาดิ
เอา
ไม่นะ
เอออ้าวพี่ทีโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวพี่ทีโดนเกี่ยวเรียบร้อยเรียบร้
โดนโดน โดน
อ่า
อยว้าว ก็ลืมบอกพี่ทีนะพี่ทีห้ามเอาของไปช่องแรกในสล็อตแรกไม่นั้นมันจะมีไว้ข้างหลัง
พี่ปิด monster ด้วยซอมบี้เมื่อกี้
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคทุกคนครับไปทุกคนรอบสอง let's go มาครับทุกคนรอบสองสุ่มเลยครับใครเป็นเคียวโยยาเป็นวู้ฮู้เคียวคุณอยากฆ่าใครเป็นพิเศษไหมครับเดี๋ยวนี้ฮะ
ผมมีคนหนึ่งผมแบบบั่นไส้นี่มาก
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไรชื่อ จี ที แล้วอย่าง
ทีคุงทีคุงไงเออหาที่ซ่อนกันแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าเคียวยาเนี่ยนะ
แหม
สอง
น่าจะหาไม่เจอแค่ผมให้เวลาคุณหาประมาณแบบยี่สิบล้านวิเลยจริงๆเลยนะอันนี้หยอกนี่หยอกนี่เกินไปนี่เกินไปโอเคสี่ทีจะเวลาครับเดี๋ยวเรื่องใครมันยังเดินเล่นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยระวังเว้ยฆาตกรอยู่แถวๆ
ไปเลย เฮ้ย
ทุกคนระวังนะบล็อกสีกลขนแกะสีแดงคือจุดเกิดของฆาตกรนะครับทุกคน
ไม่เห็นหรอก
ตอนนี้ฆาตกรเขาอยู่บนต้นไม้ครับผมเห็นนะเขาอยู่บนต้นไม้
ผมเห็นพีซีเต็มไปหมดเลยผมเห็นพีซีเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับแต่หนึ่งนะผมว่าต้องมีตัวจริงแน่เลยครับลองตีดูนะ
พี่ปาเดินเหมือนบอทเลย
จริงจริง
อ้า อายาไม่เอาขอยอมผมขอร้องล่ะผมขอร้องล่ะอย่าอย่าข้าง
อยากไปดีรอบปะล่ะ
อย่ามาเต้ไม่เอาอย่ามาเต้โอเคผมหนีละผมผมดูละฮะคุณหาผมไม่เจอหรอกฮะ
อ้าวหาย หายไปแล้ว
คุณหาผมไม่เจอหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอยอผมขอร้องล่ะขอยอผมมีลูกเมียที่ต้องดูแลอยู่ขอยอขอยอ
เดี๋ยวไม่ได้ไปไหน
ขอยอจะมาจากเขียวยะไงล่ะฮ่าฮ่าอ้าอ้า บอกเลยผมบอกเลยก็มีที่ผมทำมาจุ๊บมาดีผมทำจุ๊บมาดีเลยนะโอ้ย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 ฮัลโหลใส่คนฮัลโหลใส่คนฮัลโหลใส่คน
ใส่
เฮ้ยใครได้ช่วยยิงหน่อยใครได้ช่วยยิงหน่อยอาจารย์ช่วยยิงหน่อยเร็ว
อยู่ไหนอะพี่แซม
ผมแอบอยู่
มาตอนนั้นพี่จุ๊กพี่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 เนมาพี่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 เนมา
ก็รู้ หายไปไหนแล้ววะ
อ๋อพี่แซมขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
จริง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  แม่งเอ๋ยมันเห็นอยู่มันเห็นมันเห็นอ่าเฮียเฮียข้างหลังผมเมื่อกี้มีมีคนนึงอะไรอยู่ข้างหลังเฮียเมื่อกี้มีคนวิ่งอยู่มีคนวิ่งอยู่
ได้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 
หนึ่งแปลร่างเป็นแค่เป็นไททันก่อนทุกคนครับมาแล้วหกสิบเมตรผมกัดกัดนิ้วแล้วเฮียเมื่อกี้มันมีคนวิ่งเล่นอยู่แถวคุณอ่ะตรงที่ผมตายอ่ะเมื่อกี้ไหนวะเมื่อกี้ผมตาม
เอ้า
แซมอะไรอ่ะ
ไหนเฮียผมตามไหนเฮียผมตามไหนเมื่อกี้ผมตามไหน
พี่แซมเป็นไรเหรอ
อะไรนี่แค่นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงนี่ไงศพนี้ชัวร์เลยสักตัวหนึ่งใช่ป่าวะไม่รู้อ่ะไอ้กี้ผมเห็นเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้เว้ยเมื่อกี้มันเดินเล่นอยู่แถวเนี้ย
อยู่ไหนวะ เอ้ยมิมิมิสเตอร์ทีเงียบเลยอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ เวทีผมว่าเวทีเขาอยู่ใกล้เราแน่เลยนะเขากำลังเงียบแบบกบเกลื่อนไง
คือเอาเงี้ย
ฮ่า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 
มีคนหนีมา
มีคนหนีมาด้วยนะไหนวะเวทีเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอผมเจอผมเจอ
ไหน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 ใครใครเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้นี่มันกูว่านี่หว่า ยามันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอาจารย์แน่เลยถือสติ๊กก้างอย่างงี้โอเคผมมาไว้แล้วแกผมมาผมมาไว้แล้วมาดิมาดิไอ้เจ้าเบ้ลาก่อน
อ่า
พี่อาจารย์เมื่อกี้แกบอกว่ามึงบอกเนี่ยที่มึงโดดไปโดดมาเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเราดูบนต้นไม้ดิแม่งอะไรวะน่ะโอ้ยไปตีเป็นร้อยเลยบนต้นไม้
ไอทีแม่งผมว่าไอผมว่าต้องมีคนเจ้าคนหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้มันกดชิปตัวนี้มันกดชิปไม่ใช่เฮ้ยมีคนขับวะมีคนขับใส่เราอาจารย์ใบดิอาจารย์ใบดิฮะ
ไอคนขับ คน ว่า
เอาผมไม่บอก
ดู step การเดินแล้วนะ
แล้วคน
ใช่เหรอป้าเนียนเหรออาจารย์ฮะพี่ว่าไม่เนียนนะเฮียผมช่วยหาเร็ว
ไม่ผมไม่ขายพวกพ้องหรอก
แค่เรา
จริงเหรอ
แค่เราฆ่าไอพีทุกคนน่ะ
จริงแค่เราข้ามวินาทีอ่ะ
แล้วไอ
วินาทีเดี๋ยว ผมเช็คก่อนยิงเช็คก่อน
เห็นปะ
โอเคตัวปลอมเฮ้บ เฮ้บอะไรเนี่ยตัวปลอมตัวปลอมไม่ใช่ตัวปลอมใครมีแต่คนกรี๊ดมาอยู่ไหนกันวะแม่งเลย
กรีดกรีดกันเหมือนอยู่ใกล้เลย
วินาทีกรี๊ดวินาทีอยู่แถวนี้ดิ อืมยิงเช็คก็ไม่ได้เว้ยหาอยู่มันอยู่ไหนวะนี่ใครน่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยตัวปลอมเฮ้ยตัวปลอมมันแอบเนียนมากเลยนะจริงอ่ะทุกคนดูดิสามไปที่หมดไปนะครับ
ทำไมตัวปลอมมันมาเยอะจังวะ
จริงเหรอใช่ต้นไม้ตัวปลอมเยอะมากหนึ่งต้องมีตัวจริงแน่เลยเดานะ
ยังไงนะ
เฮ้ยบ้านหน่อยเร็วหนึ่งหนึ่งทีสุดท้ายบ้านหน่อยบ้านหน่อยบ้านหน่อยบ้านเล็กๆไปเร็วไปเร็ว
ไม่ได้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 
ว่า
ตอนกำแพง
โอ้โห
มืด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 ร้อน
อ่ะ
กำแพงเออ
ร้อนอับอับหน่อยอะนะอืม
อะไรนะมืดๆเหรอ
ร้อนร้อนเหรอ
ร้อนร้อนอับอับ
อ่ะตอนนี้มีใครเห็นฆาตกรบ้างนะ
อ๋อ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรออ้าวลาเฟลตายเรียบร้อย
ประเด็นประเด็นคือไอทีบอกมืดมืดร้อนผมก็นึกว่าไอทีเว้ย
เอา แล้วเหลือคนสุดท้ายแล้วมิตรทีอยู่ไหนเนี่ยคนสุดท้ายแล้วนะ นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มือมือเอ้ยไอ
ตามนะ ที่มืด
เฮ้ย
ร้อนอับแคบแคบ
ผมผมผมว่า
อับอับแคบ
ที่
ในเตา
แคบเบอร์
มืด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 อ่ะปกติในถ้ำมืดปะ
ลงอะไร map ลงอะไร map ฮะลงอ๋อโอเคเฮียตามมาเฮียเร็วเลยเวลาเก้าวิ่งเลยผมเจอแล้ววิ่งแล้วเฮียวิ่งแล้วไอ้ยา ไอ้ยาตีแล้วตีแล้วเหลือเวลาสามสองโอเคเย่ชนะก่อนเย่โอ้โห ไม่นะ
อะไรพี่เขาไม่ได้ทีพีเขาเรียกว่าใช้เคลื่อนย้ายผ่าน
โอ้โห
คือเขาเรียกคือย้ายสามมิติยังไงนะ
เอ้าโอ้นี่พี่มีคนเอาเอาพี่เชียวยาอยู่ข้างหลังกันหน่อย
แม่งเอ้ยไม่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเคลื่อนย้ายสี่มิตินะแบบทีวีเลยทุกคนโอเคนะทุกคนไปรอบสาม let's go มาครับทุกคนรอบสามครับสุ่มเลยฮะใครมาที สลับสุ่มเลยครับลาเฟลเป็นเย่ อ่าจะโยนฮะพี่ปาเขาไม่อยากเป็นโอเคพี่ปาไม่อยากเป็นโอเคสุ่มอีกรอบขอสุ่มรอบหนึ่งแล้วกันนะพี่ปาเขาไม่อยากเป็นนะฮะเชียร์ยาไปไปแล้วมินาทีเป็นเย่
โอเค
เป็นนะเปลี่ยน skin เลย
กลับไปเดิม
มินาทีเป็นเย่มินาทีเป็นอ่ะมินาทีเป็นเลยอ่ะมินาทีตายโอเคมินาทีเป็นเลยลาก่อนมินาทีขอให้นายโชคดีนะอ่าฮะ
โอเคนับสามสิบวิเหรอ
ใช่ครับตามสีนับเลย
ใช่ใช่เป็น skin ด้วยเป็น skin ด้วยเป็น skin ด้วย
ใช่เป็น skin ด้วยแล้วใครมันบินอยู่ข้างบนวะแม่งเลยคนเนี่ยใครบินไอ้จ้ามึงเหรอ
หนึ่ง
พี่แซมเป็นไททันอ่ะ
ยี่สิบ
ไปเลย
ยี่สิบเอ็ด
ไอ้จ้ามันบินโคตรโกง
ยี่สิบ
พี่แซมอ่ะ
ซีที่จะเวลาปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
มาเบล มาเบล
ใครอ่ะ
หามันจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วป่ะ
เฮ้ย
ไอ้อุ้ยใครอ่ะอุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย ใครวิ่งไปอ่ะใครอ่ะใครวิ่งตีพี่ไอ้จ้าเหรอหรือเปล่าวะ
โอ้โห
ไม่ใช่
น้องน้อง
เปล่าเหรอเปล่าเนี่ยเหรอเมื่อกี้อ่ะปาไม่ไปด้วยปาอยู่ไหนปาอยู่ไหนปาอยู่ไหนพี่หาน้องด้วย ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ เอามา ไม่ได้ยินเสียงอะไรไหมได้เสียงอะไรไหมปานอนแล้วนอนแล้วชึบเรียบร้อย ทีกากทีกากทีเฮ้ยทีหาเลยพี่ตัวไหนตัวไหนที่มีข้อความขึ้นตรงนั้นตัวจริงตัวนั้นตัวจริงข้อความขึ้นอ่ะ
เออว่ะ
นี่ไง
อ้า อ้าแม่กูเป็นอีกแล้วอ่ะแม่เอ้ย กูเป็นทุกตาเมียทีมีคนอยู่ในบ่อนั่นอีกเมียทีมีคนอยู่ในบ่อนั่นอีกมีอีกฆ่าเร็วรีบฆ่าในบ่อมีอีกมีมีอีกมีในบ่อนั้น มีลาเฟลอยู่มีลาเฟลอยู่ในบ่อนั้นมีลาเฟลอยู่ในบ่อนั้นฆ่าเร็ว
เขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว
ไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแม่งกูเป็นสามรอบติดเลยเกือบไปปะเนี่ย
นี่นี่นี่อยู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 ่นี่เชื่อผมเชื่อ
แม่งเกย ไปหนึ่ง ไหนอะ ไหน
คนนี้ออกมา
ถวยอัพลาเฟลตกตึกตายไปนะตกตึกตายผมปากโอ่งเฮียได้จริงคุณ
ไม่ออกมาเลยของ
ได้จริงได้จริงคุณฮัลโหลไซโคนได้เฮียฮัลโหลไซโคน
ลบเลย
แล้วแต่คน
นี่วะ ไอ้เจ้ามันโกงไอ้เจ้ามันอยู่บนต้นไม้แน่เลยอ่ะมันโกงอ่ะไอ้เจ้ามึงอย่าโกงนะ
มั่วมั่วมั่ว
ไอ้เจ้าห้ามโกงนะมันโกงนะกูต่อยนะ
มั่ว ไม่โกงไม่โกงผมไม่โกง
ใช่เออฮะ
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มันมีเก้าอี้ด้วย
กูเข้าใจแล้วทำไมมันหามันยาก
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยเยี่ยวยาว <laughs> ไม่น่าเชื่อไอ้โคตรเนียนตรงนี้ใครมันแอบเนี่ยแม่งเอ้ย ใครเขาสรรหาสร้างเนี่ยโคตรเนียนเลย เหลือเจ้าคนเดียวอย่างง่ายเหรอฮะเหลือเจ้าคนเดียวไม่ใช่ที
ตรงไหนวะ มันเหมือนจะไม่ยากแต่เอาจริงๆมันยากมากเลยนะตอนนี้
ใช่ตอนหายากจริงไง
แล้วไปบอกอยู่ในน้ำใครแบบนั้นก็ไม่เห็นเลยนะจริงๆแล้วไปบอกอ่ะ
ใช่เหลือคนเดียวด้วยไอ้จ้า
ที่มืดย้ายที่มืดไม่ได้
ที่มืดอีกแล้วเออฮะอีกแล้วเออฮะ
อย่า อย่าไปบอกเขาชนะครั้งนี้เถอะ
ฮะ มาแกที่มืดอีกแล้วฮะไซโลน ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ครับไปก่อน
อย่า
อาจารย์อาจารย์ไปไหน
เอาอ่ะอ่ะ
เออสวย ไม่
สาม
แค่ไปนิดเดียวที่มืดเออเกมไวนะครับเก็บเก็บสองคนละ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 สอง
เก็บสอง เอ้ยเก็บสามถูกแล้ว อ๋อเหรอ
ครับ
คนละสองเอ้ยคนละเอ้ยอ้าใครฆ่ากูเนี่ยแม่ง
จะ
โอเคทุกคนครับรอบสามไปกัน มาครับทุกคนรอบสุดท้ายนะครับสุ่มเลยครับผม ไฟโลนเป็นเลีย
เออ
ฮ่าคนไก่เท่านั้นที่เป็นรอบท้ายนะแฮ่แฮ่วันนี้ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะโชว์วิชาจุกอันนี้ให้ดูทุกคนครับมันเรียกว่า
ไปเลย เอาเอ็น มาให้หมดเลย
ไม่ไปขี้โกงไอ้แก
เฮ้ยเห็นใครเป็นไททันอ่ะไวไวเกิน
อย่าโกงอย่าโกงอย่าโกง สี่นาทีจะเวลาครับสุดหาเลยฮะน้องปลาโอ้ เอ็น พี ซี โคตรเยอะตรงกลางอ่ะไปแอบเนียนบ้างดีกว่านะแอบเนียนมาตรงกลางโคตรกลางโคตรเยอะดูดิเฮ้ยใครเอา stick ไปใครอย่าอย่าเอา stick ไปช่องแรกใครเอา stick ไปช่องแรกนะฉันเห็นนะ
<laughs> ไม่ใช่เราด้วยหนึ่ง
ใครอ่ะใครมันแอบย่องอยู่ตรงตรงต้นไม้นะฉันเห็นเดี๋ยวกูจะเป็นฆาตกรดีกว่าฮะ
อ้า
เอ้ยพี่ทีไม่นะ
อ้าวอ้าวอ้าว
บอกเลยนะฉัน ฉันจะอ้าไม่ทีตาย
เฮ้ย เออ
ไม่นะไม่ทีตายคนแรกไม่ทีเป็นฆาตกร
มันคือการเช็คไง
บอกเลยรอบนี้ฉันจะไม่ฉันจะไม่มีทางเป็นฆาตกรคนแรกรอบแน่นอนบอกเลยรอบนี้ฉันบอกฉันโคตรเนียนผมโคตรเนียนทุกคนครับเฮ้ยใครเอามายิงธนูเฮ้ยเฮ้ยใครมากระโดดเล่นยิงธนูเฮ้ยฆาตกรโคตรแบนเลยเฮ้ยขี้โกงเหรอ
<laughs> อยู่ไหน
เออ
ไอ้ทีหาเจอที่ถามดูที่ดูมันฆ่าจังเลย
ใครโดนยิงอ่ะใครโดนยิงอ่ะ
หย่อหย่อ
เออ
มีมีคนโดนยิงนะนี่เดี๋ยวคนโดนยิงนะ
เออ
อ่า
ฆาตกรมายิงธนูไปตรงใครมันยิงธนูใส่ปากอ้า
อ้า
อาจารย์ขอร้องอาจารย์จะมีลูกจะมีเมียที่ต้องดูแลอาจารย์อย่าพึ่ง
ใช่เหรอพี่เมียเหรอ
อะไรนะพี่แซมมีลูกแล้วเหรอ
ใช่ ยังลูกลูกตืดตืดเฮ้ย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 โอ๊ย
เออ
อาจารย์ขอร้องละอาจารย์อย่าอาจารย์อย่าน้องรักจ้าเราจะเป็นเราจะเป็นพันธมิตรที่ดีกันได้จ้าไททันไททันกับคนธรรมดาอยู่ด้วยกันได้จ้าเชื่อพี่
แต่แต่เขาด่าพี่เขาอยู่ข้างล่าง
จ้าอย่า มาแล้วมาแล้วอย่ามายุ่งกับกุ้งอย่ามาอยู่กุ้งอย่ามายุ่งกับกุ้งอย่ามาอยู่กุ้งอย่ามาอยู่กับกุ้งขอร้องช่วยด้วยขอย่อขอย่อเอ้ย ผมยังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่ผมจุกอยู่
อยู่ไหนเนาะ
หลัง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 ไปแล้วนั่นน่ะ
ไหนอะ
ไอพี่เอาเลยพี่เอาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
แซมลา
วิชาจุกวิชาจุกวิชาจุกอ้า แม่งเลยใครมาทำโลกใส่โคแล้วแม่ง
ฮัลโหล
โอ
อยู่ไห้นะ
ยเฮ้ยเฮ้ยปลาโคตรเนียนปลาเนียนมากเฮ้ยปลาเนียนมากปลาปลาปลาเนียนมากตอนนี้ครับผมไม่บอกเลยปลาแล้วกันปลาอยู่ไหนดูเคียร์ดิเคียร์คุณเดินไปในมิซีอยู่ตรงต้นไม้เนียน
โอ้ผมเนียนมากผมบอกเลย
เฮียโอ้ยคุณคุณกำลังเนียนกับผมทุกคนครับเห็นไหมครับตัวไหนจริงๆทุกคนเห็นไหมฮะยักใครใครใครเห็นคอมเมนต์นะฮะ เฮียกำลังเนียนกับฝูงชนตอนนี้ เฮียเวทีมาคนแล้วเฮีย มีการหนีมีการเดินหนีมีการเดินหนีไอ้จ้าจำตัวที่เองเจอพี่ครั้งแรกนะไหมจ้าปากไททัน
ได้
ยักษ์ คุณเนียนเหรอฮะคุณเนียนเหรอฮะคุณคุณคุณตกมาข้างล่างคุณเนียนเหรอ
ไหนวะ
นี
บอกเลยหาผมไม่เจ่อหรอก
ไอ้เคียอยู่ตรงหลังไททัน ไม่ได้เคียเป็นคนกำลังใบ้น่ะไหนดูปลาลาเฟลดิลาเฟล ลาเฟลอยู่ตรงประตูประตูประตูไม่ใช่ประตูธรรมดาผมพูดแค่นี้พอไม่ใช่ประตูธรรมดาลาเฟลอยู่ตรงที่ไม่ใช่ประตูธรรมดาทุกคนครับ
ไหนวะอยู่ไหนกันวะ
เคียคุงเคียคุงอยู่ใกล้กันก่อนมากเดินหนีโคตรเนียนดูดิ
เออ
ผมแบบเก่ง
เดินเนียนมากเวที
กาจะ
เวที
เจีย
เวที
เจียยา
เวทียังไง โอ้โหสองฮิตเองอ่ะโคตรแรง
โอ้
ปลาตอนนี้ครับปลาอยู่ตรง
พี่แซมอยู่ไหนอ่ะ
พี่ปลาเหลือปลาคนเดียวไงพี่ตายแล้วเหลือปลาคนเดียวปลาตอนนี้ปลาอยู่ตรงไอแฮมไอแฮมปลาอยู่ตรงไอแฮมปลาตัง
เจอ เจอแล้วเจอเอาผิดคนผิดคน
ปลาตัง
ไป
พลังขามุย มาดีแล้วมาดี มาดีแล้ว มาดีแล้วแอบแอบไว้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 อ่า มาใครเกรียนใครเกรียนมีคนเกรียน
อ่า อ่าอ่า
แม่งเอ๋ย
ได้รอบหน้าเดี๋ยวต้องจะ
เออ
ไม่นะมาตามพี่ขอโทษข้าผิด
ฆาตกร
ข้าผิดไปแล้วโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ถามว่าหวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับความเกรียนในวันนี้ทุกคนครับก็ใครชอบคลิปซ่อนแอบแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไซโคนลาเวลไม่เตอร์ทีคุงไฟโรนแล้วก็เคียวยาคุงใต้คลิปด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อ่า